สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาอ่านเรื่องภาษาพาทีบทที่หนึ่งนะครับ รู้จักคำนำเรื่อง โบ ไข่ ล้าว ลาด บิน ปีก ยิ้ม มอง ไหว้ รูป แคร่ ถ้วย ตะกร้า พึบพับ สีแดง สีเขียว ผู้หญิง หลังคา น้ำหวาน น้ำแข็ง น้ำแข็งกด น้ำแข็งใส ไม้เสียบ ย่ำเท้า กระติก นั่งยองยอง เต้นระบำ ผมทรงน้ำพุ ขำ อ้า ท่า พอ วาง บ้าง ถาม ห้าม ฝาก จริง แน่น ก่อน ก้น รอบ ฟัก เก็บ คง อด ใคร พร้อม พวด ใกล้ เหลือ หวาน หยิบ โอ โฮ เจ้าของ น่ากิน สำหรับ ชื่นใจ ขอโทษ ตั้งท่า สลับ เสียสละ รสชาติ น้ำใส ภูผาภูผา อยู่ไหน เสียงเด็กผู้หญิงเรียกหา อยู่นี่อยู่ทางนี้ เสียงภูผาดังมาจากเล้าไก่ น้ำใสเจ้าของผมทรงน้ำพุ ผูกโบ สีชมพูเดินยิ้มเข้ามา ในมือหิ้วกระติกน้ำแข็งมาด้วย ปีที่แล้วน้ำใสไปอยู่กับตายาย แต่ปีนี้กลับมาอยู่กับพ่อแม่ พ่อของน้ำใสคือควานมิ่ง เจ้าของพลายทะแนะ ช้างที่ชอบคนพูดเพราะนั่นเอง มีอะไรหรือน้ำใส ภูผาถาม ขอน้ำใสเก็บไข่บ้างนะ น้ำใสชอบ น้ำใส วางกระติกน้ำแข็งบนแคร่ เปิดประตูเล้าพรวด เข้าไป ไก่ทั้งเล้ากระพือปีกพึบพับ บางตัวบินชนหลังคา บางตัวส่งเสียงร้อง อุ๊ย ไก่ตกใจ ขอโทษนะจ๊ะไก่จ๋า ขอโทษจ้า นั่งเสียง น้ำน้ำใสนั่งยองยอง ยกมือไหว้ไปรอบเล้า ใครเห็นคงอดขำไม่ได้ ภูผาส่งตะกร้าให้น้ำใส ทั้งสองคนช่วยกันเก็บไข่อย่างเงียบๆ ต่างรู้ว่าไก่ตกใจ มันจะไม่ออกไข่ ภูผาเก็บไข่ไม่หมด เหลือไว้ให้แม่ไก่ฟักไข่บ้าง น้ำใสยืนรอจนภูผานำไข่ไปให้แม่ แล้วจึงชูกระติกน้ำแข็งในมือให้ภูผาดู มือของมีของมาฝากภูผาและใบโบกใบบัวด้วย พูดจบน้ำใสวิ่งนำหน้าภูผาไปหาเพื่อนช้างทันที ใบโบกใบบัวชูงวง โบกหูแกว่งหาง ต้อนรับ เพื่อนใหม่ เสียงกระดิ่ง เสียงดึง ดังโป๊กเป๊กกระพวนดัง กุ๋งกิ่ง น้ำใสเปิดกระติกน้ำแข็งให้ภูผาดู โอ้โห น้ำแข็งกด ภูผาร้องอย่างดีใจที่เห็นของชอบ น้ำแข็งใสถูกกดจนแน่น ตามรูปด้วย สี่แท่งมีไม้เสียบสำหรับถือ สีเขียวสีแดงสลับสีดูน่ากิน ดึงไม้ออกก่อนนะภูผา แล้วป้อนใบบัว น้ำใสจะป้อนใบโบกเอง พอน้ำแข็งเข้าปาก รสชาติหวานเย็น ใบโบก ใบบัวส่ายงวง โบกหูแกว่งหาง และย่ำเท้า เหมือนเต้นระบำ เสียงโป๊กเป๊กกุ๋งกิ่งดังเป็นจังหวะ เฮ้ย ชื่นใจ อร่อยจัง ภูผาและน้ำใสหยิบน้ำแข็งกรดขึ้นมาดูดบ้าง เฮ้อ ชื่นใจ อร่อยจัง ทั้งหวานทั้งเย็น ภูผาพูด โอ๊ะ โอ๊ะ ใบโบก อย่าแย่ง นี่ของน้ำใส เสียงน้ำใส เสียงน้ำใสเอะอะ ภูผาหันไปดู ใบโบกใช้งวง ดึงแขนน้ำใสให้เขา ให้เข้าไปใกล้ พร้อมทั้งอ้าปาก รอน้ำแข็งกรดอีก อย่าอย่า ใบโบก เสียงภูผาร้องห้าม ตั้งท่าจะวิ่งเข้าไปช่วยแต่ไปไม่ได้ เพราะถูกใบบัว ดึงแขนไว้เหมือนกัน น้ำใสและภูผาหันมองหน้ากัน หัวเราะ ดังลั่น แล้วทั้งสองก็เสียสละ ของอร่อยให้เพื่อนช้าง ที่น่ารักไป